จะไปไหนครับนี่จะไปไหนครับนี่
ถ่ายถ่ายให้ด้วยถ่ายให้ด้วยเพราะเดี๋ยวจะค่อยเอารูป
ไปเมือง ไปเมือง ไปบ้านไปบ้าน เขาใส่ให้ครับอยู่บอกกันน็อกเนาะ
โอเคเบิร์กเจาะ
แถมให้แถมให้
เบิร์กจบหมวกด้วย
จบโมกิน
เนี่ยเบิร์กเจาะหมูพอเจาะหมูนะเออ
ใจหมูกินใจหมู
กินเจหมูกินมาตัวเจ
ครับ มีพรบนะครับสวมหมวกนิรภัยด้วยทุกครั้งอ่าขอถามสองคำถามครับทำไมถึงสวมหมวกนิรภัยครับ มีความปลอดภัยความคิดรถเลย อ่าความปลอดภัยนะครับทำไมถึงทำพรบครับ
พี่พี่ถ่ายถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝากก่อนเพราะเพราะเพราะอะไรถึงถึงทำพรบ
เอาเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ที่รถ
ปลอดภัยนะครับพรบมีเรื่อง
เอาละ
พี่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 
การรักษาด้วยนะครับ เวลาเราเกิดเหตุนะครับถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับคุณลุงชื่ออะไรครับคุณลุงครับ
เราเย็นกัน
ชื่ออะไรนะนายดาวครับคุณ เมีย วีระเมียดนะครับ โอเคครับ คุณลุงตอบถูกนะครับ เราก็จะมอบหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับ ให้เป็นคุณลุงนะครับ ครับอ่าเชิญเชิญท่านท่านท่านครับท่าน
โอเคครับ
ครับมาครับครับ
มือจับจับเออมือมือกล้องวาง
ไอตัวเดียวมาสองคน
เดี๋ยวตัวที่มุ้ยจอตัวรับ
อ่าโอเคครับ
ครับ
โอเคครับผม
ขับรถดีๆนะครับ ครับครับ ครับผม